สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาติดฟิล์มไฮโดรเจลกันนะครับ รุ่น เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับรุ่นนี้เราก็เลือกตัวของอ่าตัวของ front seal นะครับก็จะไม่ให้มัน ถึงขอบนะเวลาที่เราใส่เคสนะครับ ก็จะป้องกันเรื่องของฟิล์มเพเยอได้จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆเนาะเราก็เลือกรุ่นให้มันตรงนะครับ จากนั้นนะครับแล้วเราก็เลือกรุ่นนะครับผม พอเราเลือกรุ่นได้แล้วนะครับ เราก็ทำการตัดเลยนะครับนี่เครื่องก็ก็จะทำการตัดโดยแบบอัตโนมัติไปเลยนะครับ รุ่น เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ของเรานะครับ ผมจะเป็นฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ ราคาสมาชิกนะครับอยู่ที่ สองร้อยสาม บาทนะครับ แต่ว่าราคาปกติอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อก็จะทำการตัดไป ตัดไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จเลยนะครับ ก็ จะได้รูปแบบของตัวของ เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ของเราแล้ว เรียบร้อยแล้วครับนี่ อ่านี่ครับก็เรียบร้อยเตรียมตัวที่จะทำการติดฟิล์มเราก็ลอกฟิล์มเก่าของลูกค้าออกก่อนนะครับ ผมนี่ลอกออกเลย นะครับฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเก่าแล้วเป็นฟิล์มป้องกันหน้าจอเฉยๆนะครับก็ลอกออกเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นก็ทำความสะอาดตัวเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ติดฟิล์มใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการรีดฟองอากาศออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศนะครับ ก็ใช้ที่รีดรีดแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเองครับ ตัวนี้ก็ทำการรีดฟองออกแล้วเราก็ทำการ เอาฟิล์มอีกหนึ่งชั้นออกนี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ของเราครับ